ဆိုင်ရ မလာပြီ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะลุงมองมาโอ้เรียบร้อยนะครับ
ကောင်း ပါနော်စာပေချိန်မှာအမကတော့8 1ပါနော်
8-11
ကဲအမကတော့8 1ပါ
เอาเปิดหัว
ကျော်တရားဖွင့်ထားတယ်
เอายกขึ้นไป
မီဒီယာ မာလာပြီ
มองเข้าไปเรียบร้อย
စာပေ ချိန်မှာအမကတော့18ပါနော်ကျွန်တော်တို့မြန်မာတစ်လုံးကိန်းပါဗျာနော်
หลักหายหลักหายพากันถอยลงหน่อย 9-1
မကတော့18ပါတစ်လုံးကိန်းပါ
11-8
ဒီရပြီ
เอาแล้วครับเอายกขึ้นมาเอาเจ้าลุงมองมาเอาหยองเปิดเข่าเอายกขึ้นไปเจ้าหยองว่าไงมาเขาให้เรียบร้อย
လာရမ လာပြီလေ ကောင်းပါလေ
เอาแล้วครับขึ้นท่านไปเลยนะครับ12-8
73မှတ်ကိန်းလားမသိဘူးဟာကဲမပြီးသေးပါဘူးနော်73မှတ်ကိန်းပါဗျာနော်73မှတ်ကိန်းပါ
12-8นะครับ
ကဲမီဒီယိုကင်က တလုံးကိန်းပါ 73မှတ်ကိန်းပါနော်တလုံးကိန်းပါဗျာနော်
เกมไม่เกม เอาเสือไปเปิดหนึ่ง
လာ ရပဲ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมองมาเอายังโอ้นะครับ
စာပေချိန်မှာမကတော့82ပါနော်ရှစ်မှတ်ခိုင်းရရှစ်မှတ်မြန်မာ12မှတ်ပါဗျာနော်
8-12เอาเหลือเปิด ยกขึ้นไปเอาเจ้าหยองปักเข้าให้โอ้เจ้าลุงได้อยู่เอาแล้วเจ้าลุงว่าไงเอาโมงมาหยองเปิดหัว
ဒီရ ပြီ
เอาเหลือยกขึ้นไปเจ้าหยองปักเข้าให้โอ้ยปักใส่เน็ตนะครับ
တရားပဲ တိုက် တယ် တိုက်တိုး သွားပါ လေဗျာ နေတာ
เอาละครับไล่มาเป็น
ကတော့ 92 ပါခိုင်းရ9မှတ်မြန်မာ12မှတ်ပါနော်မကတော့9
9-12นะครับ 9-12เอาเปิดหัว
ဒီ တရားပဲ
เอายกขึ้นไป
ဒီတရား တာလာမပြီလေ
มองเข้าไปเปิดได้อีก
ဒီတရားပြန် ပြီ
เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะลุ่งจะลุ่งเมื่อไรปักเขาให้โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับ
ကောင်း ပါလေ ဗျာ ကဲအမကတော့ လက်တူး ပါနော်
ไล่มาเป็น 10-12แล้วครับ
ကဲအမနမ
နိုင်လေးရရရှုံးသေးရပဲ
ကဲအမကတော့လက်တူးပါနော်
10-12
ယူလာတာအများကြီး
เอาเปิดหัว
ဒီ တရားပဲ
เอายกดันขึ้นไปหยองไว้ปักเขาให้เรียบร้อย
ချိန်မှာအမကတော့တူးလက်ပါနော်
เอาละครับลูกเกมไม่เกมอยู่ที่ลูกเสิร์ฟหยองนะครับ
ကိုကြီးတမတမကဒီပိုင်လေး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 
နော်
เอาละครับเกมไม่เกม12-10เอาเปิด เอายก เอาอย่างไม่เกมนะครับ10-12
ကျော်တရားဖွင့်ထားတယ်
เอาครับเจ้าเหลือยกขึ้นไปเอาโมง
ကောင်းပါတယ်နော်စာပေချိန်မှာအမကတော့လက်တူးလက်ပါနော်တလုံးကိန်းပါ
စီရီရှိ
ဟာလောင်လွဲတယ်ဟာလောင်လွဲတယ်ဟာလောင်လွဲတယ်
12-10เกมไม่เกม เอาเปิด เอายกขึ้นมาเอาหล่นมาแล้วหล่นมา อยู่ที่เจ้าหยองปักเขาให้เรียบร้อยโอ้ยังอยู่เปิดเข่าได้อีกเอาเจ้าลุงมงมาโอ้ยจบเกม หยองเหลือชนะไป13-10นะครับโอ้อย่างสุดมันนะครับ
ကောင်းတော့လေးလည်းဖြစ်ကြဗျာမင်္ဂလာဆုတောင်းများလေးဖြစ်ကြပါသေးအားလုံး။